ซึ่งวันแรกของการประชุมนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรหลายคนนั้นจับตามองนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งนั้นคือไม่มีการถ่ายทอดสดนะคะแต่ว่าก็ทางของ Voice ที วี ทางเว็บไซต์ ถ้าคุณผู้ชมติดตามนะคะก็สามารถดูได้สดๆวินาทีต่อวินาทีเลยนะคะบรรยากาศวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะโดยรัฐบาลนั้นยังคงย้ำนะคะว่าการกู้เงินสองล้านล้านบาทนะคะเป็นการพัฒนาประเทศค่ะโดยเรื่องนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยบอกว่าการออกร่างพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทนั้นเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานประเทศนะคะและที่สำคัญง่ายต่อการตรวจสอบและก็เกิดความโปร่งใสด้วยนะคะบรรยากาศการประชุมค่ะคุณกรณ์ จติกะวณิชนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะก็มีการอภิปรายโดยมีการตั้งคำถามต่อรัฐบาลนะคะถึงความจำเป็นในการกู้เงินจำนวนสองล้านล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศซึ่งเห็นว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวนั้นสามารถดำเนินการได้โดยไม่จำเป็นต้องกู้เงินหรือว่าออกกฎหมายฉบับดังกล่าวนั่นเองเรื่องนี้นะคะคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ชี้แจงเลยนะคะบอกว่าเหตุผลที่รัฐบาลจะต้องกู้เงินและก็มีการออกร่างพระราชบัญญัติกู้เงินสองล้านล้านบาทว่าก็เพื่อความต่อเนื่องการดำเนินโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและเหตุผลที่ออกเป็นกฎหมายพิเศษค่ะก็บอกว่าเพื่อที่จะแยกงบประมาณให้ชัดเจนสิ่งหนึ่งก็คือเพื่อความโปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะคะไปฟังเสียงของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังกันค่ะ
แต่เหตุผลที่เราเลือกที่จะดำเนินการตามนี้เนี่ยจึงไม่ได้มีความพยายามในการที่จะหลีกเลี่ยงเจตนารมณ์ของการควบคุมการกู้เงินเพื่อชดเชยงบประมาณขาดดุล เราเลือกที่จะทำอย่างนี้เพื่อความต่อเนื่อง เราเลือกที่จะทำอย่างนี้เพื่อความโปร่งใสชัดเจนแยกกลุ่มของการลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานออกมาจากการที่จะถูกรวมไว้กับรายการรายจ่ายในงบประมาณประจำปี ดังนั้นผมพอจะเข้าใจครับว่าที่ท่านแสดงความกังวลนั้นเพราะผมเคยเห็นการออกกฎหมายกู้เงินในรัฐบาลก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นการออกกฎหมายกู้เงินซึ่งมีความจำเป็นต้องออก เพราะเงินที่กู้นั้นเกินกว่ากรอบที่งบประมาณจะสามารถดำเนินการได้
ด้านคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ชี้แจงเช่นเดียวกันในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทโดยย้ำเช่นเดียวกันค่ะว่าการกู้เงินสองล้านล้านบาทนั้นเป็นการกู้ในระยะเจ็ดปีเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ปีละ สองถึงสาม แสนล้านบาทเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ประเทศก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านล้านบาทถือว่าเหมาะสมค่ะเพราะอะไรเนื่องจากว่าเป็นการวางแผนระยะยาวและต้องทำในภาครวมนะคะแล้วก็ต้องดูในระยะยาวซึ่งถ้าไม่ทำตอนนี้ อนาคตค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้น โดยต้องดูมิติเวลาที่เข้าร่วมด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของโลจิสติกนั้นก็ต้องพิจารณาถึงการบริหารจัดการ การจัดการสินค้าคงคลังและการขนส่ง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้จัดการเรื่องคมนาคมขนส่ง หรือว่าโครงข่ายเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเอกชนเป็นหลัก ดังนั้นจึงไม่นำเรื่องของโลจิสติกเข้าร่วมด้วยนั่นเองนะคะ มากันที่เรื่องของการทุจริต เรื่องนี้นะคะ คุณชัชชาติบอกว่ารัฐบาลนั้นได้วางมาตรการต่างๆ ไว้รองรับแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณราคากลาง การเชิญภาคเอกชนร่วมสังเกตการณ์ขั้นตอนการศึกษาที่ต้องผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทางนี้ร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน สอง ล้านล้านบาท มีจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด มาตราค่ะ เบื้องต้นนั้นกรอบเวลากำหนดให้มีการพิจารณา สอง วัน วันแรกก็คือ สิบเก้า และวันที่ สอง คือ ยี่สิบ กันยายน เริ่มพิจารณาก็คือตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะ
อืม
เรื่องของพรบเงินกู้นี่ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากว่าฝ่ายค้านเองก็ยังมีข้อมูลอีกหลายประเด็น
อืม ค่ะ
ที่จะเข้ามาเปิดเผย ก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะทำให้ได้รับข้อมูลทั้งสองฝั่งคือหลายๆคนยอมรับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี
อืม อืม
แต่ความกังวลมันยังมีอยู่ทั้งเรื่องของการทุจริตเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน
ค่ะ อืม
รวมถึงหนี้สาธารณะที่หลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้ก็กู้ตอนนี้ก็กู้อีก แล้วมัน
ค่ะ
อืม
จะมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าด้วยนะฮะ
อืมคือกลัวหนี้จะทับถมไป
หลายคนเนี่ยกังวลค่ะน้องชอบมีคนถามเหมือนกัน
ใช่
เอ๊ะบางคนยังไม่เกิดมา พอเกิดมาปุ๊บเป็นหนี้แล้ว เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ที่ดิฉันคิดว่ามันตลกกว่าอีกนะคะคือมีคนคำนวณด้วยวิธีไหนก็ไม่ทราบนะคะบอกว่ากู้สองล้านล้านเนี่ยกว่าจะใช้หมดใช้เวลาหกร้อยปี ซึ่งเราก็
เออเออ
อ่ะอันดับแรกนะคะไม่ทราบว่าใช้วิธีไหนในการคำนวณหกร้อยปีที่ว่านี้แต่อันดับที่สองคือโครงการสาธารณูปโภคแบบนี้เนี่ยซึ่งเป็นโครงการใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถคิดคำนวณต้นทุนกำไรแบบการทำธุรกิจได้อยู่แล้วเห
อืม
ครับ
มือนกับเวลาเราสร้างถนนเราสร้างโรงไฟฟ้าสร้างเขื่อนเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าสร้างเขื่อนอันนี้จะถึงจุดไหนถึงจะคุ้มทุน
ค่ะ
อืม
แล้วต้นทุนอยู่ตรงไหนกำไรอยู่ตรงไหนมันเป็นสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่สร้างขึ้นมาแล้วจะก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่ถือว่าเป็นกำไรให้กับสังคมเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นการมาตีต้นทุนกำไรกันอาจจะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ผิดประเด็นไปหน่อยนะแต่ว่าถ้าเรื่องของการทุจริตหรือ
ครับ
อืม
ว่าทำยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะคุยกันแล้วเราก็คงจะต้องรอฟังต่อไปว่าฝ่ายค้านจะพูดประเด็นเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ
ที่สำคัญต้องจับตามองเรื่องนี้พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของจะต้องตรวจสอบเรื่องของไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันถ้าทำได้เพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมตรวจสอบหลังจากนี้เนี่ยพอโครงการถ้าโปร่งใสเชื่อได้ว่ารัฐบาลทำอะไรก็ฉลุย
ครับ
อืม
จริงๆ
ครับ